เออ สยามนี้ ภาษางาม เลิศล้ำ วรรณกรรมนำพาชาติ พูนศักดิ์ศรี ตัวข้าปรารถนา จักเป็นครูผู้ภักดี สืบวิถีอักษรศาสตร์ไม่เสื่อมคลาย
Bonjour สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ายที่น่ารักทุกคน หนูชื่อนางสาวชุติการรักปุลหรือพี่ๆจะเรียกหนูว่ามิวก็ได้ค่ะ หนูมาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนภาษาอังกฤษฝรั่งเศสค่ะ ค่ะสำหรับนิสัยส่วนตัวของหนูนะคะ หนูเป็นคนที่ยิ้มง่าย อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย และก็เป็นคนที่friendly มากๆเลยค่ะ เหตุผลที่หนูอยากเข้าค่ายนี้นะคะ เพราะหนูรู้สึกว่าครูไม่ใช่แค่อาชีพ แต่ครูคือผู้จุดไฟให้กับอนาคตของเด็กหลาย ๆ คนค่ะ หนูอยากจะเรียนรู้วิธีการที่จะสอนให้เด็ก กล้าคิด กล้าฝัน และกล้าลงมือทำค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนูยังอยากพัฒนาตนเอง ให้ตัวเองเป็นครูที่ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่จะสอนให้เด็กรู้จักคุณค่าของตนเอง พร้อมที่จะก้าวเข้าสู่สังคมอย่างมั่นใจค่ะ ค่ะ และก็ถ้าหนูได้ผ่านการรับคัดเลือกนะคะ ค่ายนี้จะเป็นเหมือนบันไดก้าวแรก ที่จะทำให้หนูได้นำเอาความรู้และก็แรงบันดาลใจมาส่งต่อให้กับคนอื่นค่ะ และก็สุดท้ายนะคะ ฝากพี่ๆเอ็นดูอีหล่าแหน่เด้อจ้า
ถ้าหนูเป็นครู หนูจะรับมือกับเด็กที่มีแรงกดดันสูงจากครอบครัว โดยเริ่มจากการที่จะสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่ปลอดภัย และให้กำลังใจ เด็กควรรู้สึกว่าพวกเขาสามารถพูดความรู้สึกของตนเองได้โดยไม่ถูกตัดสิน นอกจากนี้ หนูจะพยายามสังเกตพฤติกรรมและความเครียดของเด็กอย่างใกล้ชิด หากพบว่ามีความกดดันมากจนส่งผลต่อการเรียนหรือความสุขในชีวิตประจำวัน จะประสานกับผู้ปกครองเพื่อหาวิธีช่วยเหลือร่วมกัน สอนให้เด็กเข้าใจว่าการพยายามเต็มที่สำคัญกว่าการที่จะทำให้คนอื่นพอใจ และจะสร้างทัศนคติที่ว่าความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ทุกคนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน จากคำถามนี้ ถ้าหนูเป็นครู หนูจะจัดการกับความแตกต่างของนักเรียนในห้องเรียน โดยมองว่าความแตกต่างเป็นจุดแข็งที่หลากหลาย แต่ว่าไม่ใช่อุปสรรค หนูจะเริ่มด้วยการทำความเข้าใจความสามารถและความสนใจของแต่ละบุคคล แล้วออกแบบกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกัน เช่น แบ่งกลุ่มตามความถนัดและจุดแข็งของแต่ละคน ทำให้ทุกคนมีโอกาสที่จะมีส่วนร่วมทำงานร่วมกัน และก็เรียนรู้จากกันและกันค่ะ และนอกจากนี้หนูจะส่งเสริมทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม เช่น การฟังความคิดเห็นของเพื่อน การช่วยเหลือกันและกัน การให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สร้างบรรยากาศที่เคารพความแตกต่างและไม่เปรียบเทียบใครกับใคร เพื่อให้นักเรียนทุกคนรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า สามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และเติบโตทั้งด้านความรู้และทักษะทางสังคมอย่างเท่าเทียมค่ะ